สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนะฮะช่องอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะฮะวันนี้นะครับผมเปิด อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบสามนะครับวันนี้นะครับผมมีพระเครื่องราคาสุดพิเศษนะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับในราคาเจ็ดร้อยบาททุกรายการนะครับผมปิดครบสามองค์ สองพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับมีปลายทางให้นะครับใครที่ชื่นชอบสนใจนะฮะบอกเลยว่าราคาเจ็ดร้อยบาทสามองค์ สองพัน ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับพี่ๆนะและช่องทางการติดต่อของผมนะฮะนี่ครับยังคงเหมือนเดิมเลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ด เบอร์โทรนี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามและขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เหมือนเดิมนะฮะก็ เบื้องต้นนะครับราคานะฮะเจ็ดร้อยบาทสามองค์ สองพัน นะครับก็จะมีทั้งชุดสร้อย สิบแปด เค สร้อยนาคสร้อยเงินที่ติดมาพร้อมกับพระนะครับชุดนี้นะฮะนี่ครับก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่มีพระเครื่องมากมายนะครับตรงนี้นะฮะน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รายการไม่เกินนี้นะครับมีไม่เยอะนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับให้สิทธิ์คนที่พร้อมปิดพร้อมรับก่อนนะครับพี่นะก่อนที่จะไปรับชมพระเครื่องราคาเจ็ดร้อยบาทสามองค์ สองพัน นะครับพี่นะผมก็จะมีรายการพิเศษนะครับสักห้ารายการนะครับพี่นะเป็นรายการพิเศษนอกเหนือจากรายการตรงหน้านี้นะครับพี่นะพิเศษยังไงมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปเริ่มรับชมรายการพิเศษรายการที่หนึ่งกันเลยใครที่จะปิดนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่จะปิดนะฮะรายการพิเศษนะครับผมกรุณานะครับพี่ๆนะแจ้งด้วยว่าเป็นรายการพิเศษนะครับพี่ๆนะก็มาครับสำหรับรายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะฮะ ผมจะมาเริ่มกันที่ตรงกล่องไม้นี้เลยนะฮะ <coughs> รายการพิเศษหนึ่งนะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดโซนด้านหน้านี้นิดนึงอันนี้จะเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องไม้ของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนี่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 หลวงปู่ทิมวัดราชไร่นะเปิดเข้ามาด้านในนะครับพี่ๆนะเปิดมาด้านในมีมีดนะครับ นี่ครับด้านในก็จะมีมีดนะครับโอ้โหนี่เลยเป็นมีดของหลวงปู่ทิมนะเก่านะครับพี่ๆนะอยู่ในกล่องไม้เลยนะครับแบบนี้นะฮะนี่ครับ อ๋อสวยงามนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับลองดูนะอ่ะรายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะครับผมเปิดอยู่ที่ราคาแปดร้อยบาทใครไวใครได้นะครับพี่ๆนะนี่ครับข้อความยาวนะฮะประมาณเล่มนี้นะครับประมาณห้านิ้วห้านิ้วได้เลยห้านิ้วนิดๆนะครับประมาณนี้นะครับอยู่ในกล่องไม้แบบนี้นะครับพี่ๆนะนี่ครับรายการพิเศษที่หนึ่ง แปดร้อยบาทนะครับต่อไปนะครับรายการพิเศษรายการที่สองนะครับพี่ๆโอ้โหรายการนี้ก็เป็นกล่องไม้เหมือนกันนะครับเป็นกล่องไม้หลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะเดี๋ยวมันตรงนี้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เต็มนี่เดี๋ยวโยกย้ายกันมาตรงนี้นี่ครับพี่ๆนี่พิเศษสองนะฮะอ่ะนี่ครับกล่องนี้นะครับเอาไป หนึ่งพัน ครับพี่ๆนะ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ ส่งฟรีมีปลายทางนะโอ้โหข้างในมีมีดครับพี่นะใครไวใครได้นะครับกล่องนี้รายการพิเศษสองนะครับบอกเลยว่า ราคานะครับย่อมเยาวจริงๆมาเดี๋ยวผมจะลองดึงฝักมีดออกมาให้ได้รับชมกันนี่ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับโอ้โหฝักเป็นไม้สวยๆนะครับนี่ฮะ ก็เนี่ยครับใครชื่นชอบนะฮะหรือว่าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าให้คนที่พร้อมปิดพร้อมรับเล่มนี้นะครับความยาวประมาณเก้านิ้วครึ่งอ่านี่ครับอยู่ในกล่องไม้ นี่ครับในกล่องไม้แบบนี้นะครับสวยๆนะนี่ครับเป็นพิเศษสอง ต่อไปครับมารายการพิเศษรายการที่สามกันเลยนะครับพี่นี่รายการพิเศษสามก็นี่อันนี้จะเป็นกล่องไม้หลวงพ่อกรวยตกแต่งนะครับ ลวดลายนะครับมีลวดลายด้านบนนี่เปิดมาข้างในนะครับโอ้โหเป็นมีดแบบนี้นะ โอ้โหความเก่านะครับ หนึ่งพัน บาทครับพี่รายการพิเศษสามเอาเท่ากันนะครับแบบนี้นะมีดหมอหลวงพ่อกลวยนะครับเดี๋ยวย้ายย้ายกล้องนะครับมาดูด้านในกันนี่ครับโอ้โหถ่ายลำบากนิดนึงนะครับด้านในเนี่ยเป็นมีดพญานาคแบบนี้ด้วยนะหลวงพ่อกลวยนะครับพี่ๆนี่ก็สวยงามนะครับมา ความยาวนี่พอๆกับเล่มของหลวงพ่อเดิมเมื่อกี้เลยนะ นี่ครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหได้ไปกันพร้อมกล่องเลยนะฮะเดี๋ยวลองวัดความยาวนี่เก้านิ้วครึ่งเท่ากันนะครับความยาวเท่าๆกันอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหมาเลยครับนี่คือรายการพิเศษรายการที่สามครับพี่ๆนะมาครับรายการต่อไปนะครับพี่ๆนะรายการพิเศษรายการที่สี่นะครับ ตั้งกล้องก่อนเลยนะครับ มาครับรายการพิเศษที่สี่โอ้โหเปิดด้วยนี่ฮะหลวงปู่ทิมนะครับเป็นกล่องนะ เป็นพระเป็นชุดนะครับชุดกรรมการแบบนี้นะครับด้านในโอ้โหกล่องด้านนอกเนี่ยครับอาจจะไม่ไม่ได้เปิดนานนะดูนะครับเก่าอยู่นะแต่เปิดมาด้านในนะครับโอ้โห ยังคงสภาพสวยนะครับพี่ๆนี่ครับก็จะเป็นชุดหลวงปู่ทิมต้องแจ้งก่อนนะว่าเป็นหลวงปู่หลวงปู่ทิมก้นทองคำนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นก้นทองคำแท้นะทองนี่ตอนนี้ราคากำลังแรงมากๆนะบอกเลยว่าตลาดทองนี่อันนี้เป็นก้นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า เลยนะยิงเช็คร้านทองขึ้นเปอร์เซ็นต์นี้แน่นอนนะครับพี่ๆนะก็นี่ครับมีทั้งหมดห้าองค์นะครับชุดนี้รายการพิเศษที่สี่ผมเปิดราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับพี่ๆมาฮะก็เดี๋ยวให้ดูองค์แรกก่อนเลยนะครับแค่รายการพิเศษนี่ก็เล้าใจสุดๆนะครับดูนะฮะนี่ครับกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับก้นทองคำแท้นะต้องเน้นย้ำเลยว่าเป็นก้นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า ทุกองค์ในนี้ครับห้าองค์เป็นก้นทองคำทั้งหมดนะครับพี่ๆนะนี่ครับรายการพิเศษที่สี่บอกแล้วว่าเด็ดๆนะครับนี่ฮะ ลองดูนะครับพี่ๆนะใครชื่นชอบสนใจติดต่อทักทายกันได้ตลอดมีทั้ง มีปิดตาด้วยนี่ครับก็มีห้าองค์มีปิดตาก้นทองคำมีชัยวัฒน์นะครับแล้วก็มีสังกระจายแล้วก็มีรูปหล่อของหลวงปู่ทิมมีพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะนี่ครับก็ทั้งหมดห้าองค์นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับยกชุดนี้นะฮะก้นทองคำนะครับพี่ๆนี่ แบบนี้เลยปิดไว้นะครับพี่ๆนี่คือรายการพิเศษรายการที่สี่นะครับต่อไปครับรายการพิเศษรายการที่ห้ารายการสุดท้ายนะครับจะเป็นชุดกล่องหลวงปู่ทิมก้นทองคำเหมือนกันแต่ว่าเนื้อนะครับจะคนละเนื้อนะเป็นก้นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า เช่นเดียวกันพระข้างในห้าองค์เหมือนกันราคาห้าอ่าราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่ากันนะครับพี่ๆนะนี่ครับก็ใครที่พร้อมปิดพร้อมรับนะฮะสามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับโอ้โหนี่ฮะบอกแล้วว่า มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับนี่ฮะก้นทองคำแท้นะครับนี่ครับ ก็ ใครพร้อมนะพี่ๆนะโทรหรือว่าทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับโอ้โห รายการนี้สวยนะครับรายการพิเศษที่ห้านะ นี่ครับก็ใครชื่นชอบสนใจก็ลองดูนะครับพี่ๆทองกำลังขึ้นนะผมบอกเลยว่าทองขึ้นกระฉูดเลยนะครับช่วงนี้นะฮะผมได้มาแค่สองกล่องนะแบบนี้นะครับพี่ๆนะ นี่ครับผมได้มาสองกล่องจริงๆแล้วก็ราคานี่ก็ไม่แรงมากนะครับเป็นก้นทองคำนะครับ มาฮะก็รายการพิเศษนะครับจบลงที่ห้ารายการนะครับก็ใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับก็สามารถติดต่อทักทายกันเข้ามาได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะก็อิสระพระเครื่องพระลึกลับนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันมาครับรายการพิเศษได้จบลงไปที่ห้ารายการใครชอบองค์ไหนรายการไหนก็ ติดต่อทักทายหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรับชมรายการธรรมดาเจ็ด ร้อยบาทสามองค์ สองพัน จะส่งฟรีมีไปทางกันต่อเลยนะครับ นะฮะเจ็ดร้อยบาทสามองค์ สองพัน รายการที่หนึ่งนะครับมาเปิดกันที่สร้อยรายการแรกเลยสร้อย สิบแปด เค พร้อมพระนะครับจะเป็นอ่าเหรียญนะครับของหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันครับพี่ๆนี่ครับเป็นเหรียญนะอยู่ในตลับสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะเป็นสร้อย สิบแปด เค พร้อมพระอ่าสวยมากๆนะครับก็นี่ฮะวันนี้มาจัดโปรพิเศษให้ด้วยนะครับเจ็ดร้อยบาทสามองค์ สองพัน นะครับมาฮะ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับมาฮะรายการที่สองก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเอาออกมานะครับพี่นี่รายการที่สองจะเป็นชุดนาคนะครับอันนี้จะเป็นสร้อยนาคนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฮะเดี๋ยวผมต้องลองปรับกล้องนิดนึงอันนี้จะเป็นชุดสร้อยนาคพร้อมเหรียญของหลวงปู่ทิมนะครับโอ้โหมีการตอกโค้ดที่ด้านข้างเหรียญด้วยนะนี่ฮะเหรียญก็จะเป็นเป็นนาคเหมือนกันนะครับพี่ๆนะนี่มีตอกด้วยนะครับ สวยงามนะฮะนี่คือรายการที่สองนะครับพี่ๆนะใครไวใครได้จริงๆนะครับได้ไปชุดนี้เลยนะครับมีเป็นเป็นชุดนะพระพร้อมสร้อยแบบนี้ดูนะครับมีหลายลายนะพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่สามนะครับพี่ๆมาครับ รายการที่สามนี่ก็น่ารักนะครับพี่นะเป็นชุดนาคเหมือนกันนะครับตลับนาคสร้อยนาคกับ พระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับแบบนี้นะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับดูนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับชุดหน้าแบบนี้นี่คือรายการที่สามครับพี่ๆมาฮะอยากคุ้มค่านะครับราคาลดลงก็จัดไปสามรายการ สองพัน ครับพี่นะจะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับต่อไปครับมารายการที่สี่นะครับ สำหรับรายการที่สี่นี่ฮะสร้อยนาคเหมือนกันนะครับกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่ก็เป็นตลับนาคเช่นเดียวกันนะครับนี่คือรายการที่สี่นะใครชอบใครสนใจนะครับลองดูครับพี่ๆราคาเบาๆด้วยวันนี้นะครับ มาฮะต่อไปครับรายการที่ห้านะวันนี้มีไม่เยอะนะครับใครไวใครได้นะอันนี้จะเป็นชุดเงินนะครับจะเป็นสร้อยเงินแบบนี้แล้วก็เป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับตลับนี้ก็จะเป็นเงินเหมือนกันนะฮะนี่ครับเป็นรายการที่อันนี้เป็นตลับนะเลี่ยมปิดด้านหลังนะครับพี่ๆนี่ สามารถสวมได้นะครับเส้นนี้สามารถสวมได้นะรายการนี้นะครับรายการที่ห้านะครับมาครับต่อไปครับรายการที่หกนะครับพี่นะเรามาเล่นสร้อยชุดสร้อยกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ไล่กล่องกำมะหยี่แล้วก็มีดเครื่องรางกันเรื่อยๆนะครับก็รายการที่หกนี่ครับก็จะเป็นสร้อยนาคเหมือนกันนะครับดูลายนะฮะดูลายก่อนนะครับลายประมาณนี้นะเส้นยาวนะสวมคอได้นะครับนี่ก็จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษจับขอบนะฮะขอบก็เป็นนาคเหมือนกันนะครับดูนะฮะตอกนะครับโอ้สวยงามนะครับนี่คืออ่ารายการที่หกนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะพระพร้อมสร้อยต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับมา โอ้โหรายการนี้นะครับเส้นใหญ่เลย นะครับดูลายก่อนนะครับเป็นสร้อยนาคกับชุดนาคนะอันนี้จะเป็นชุดนาคเลยตลับก็นาคเหมือนกันจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะนี่ครับโอ้โหด้านหลังแล่ลอยสวยๆแล้วก็ลายสร้อยนี่ค่อนข้างที่จะสวยนะยาวสวมคอได้เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ เป็นรายการที่เจ็ดครับผมมาฮะต่อไปครับรายการที่แปดนะครับสร้อยเส้นสุดท้ายของ อี พี นี้นะราคาโปรโมชั่นด้วยงดต่องดจองนะครับพี่นะราคานี้แล้วนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นจริงๆนี่ก็เป็นสร้อยนาคนะครับนี่ฮะเลี่ยมจับขอบนาคเป็นเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนี่ฮะก็มาครับเป็นสร้อยนาคนี่เป็นลายลูกตุ้มด้วยนะสวยดีนะครับพี่ๆนะมาครับรายการต่อไปกันเลย มาต่อกันที่รายการที่เก้านะครับมาฮะบอกเลยว่าของหายากนะครับพี่ๆไม่ค่อยได้ผ่านมือไม่ค่อยได้พบเจอนี่คือพระพิฆเนศนะครับพี่ๆนะเป็นพระพิฆเนศนะครับโอ้โหด้านล่างนะครับเป็น พระเนื้อผงทรงสี่เหลี่ยมนี้เป็นหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆด้านล่างนะครับเป็นพระเหนือพรหมนะฮะอันนี้หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับพี่ๆรายการที่เก้านะโอ้โหดูนะครับสีสวยเลยนะครับเป็นน่าจะเป็นพระบูชาขนาดเล็กนะครับขนาดหน้าตักเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมลองวัดหน้าตักให้ดู นี่ครับก็จะอยู่เนี่ยฮะนี่เลยครับ
สี่เซน
ประมาณสี่เซนนะฮะหรือว่าประมาณนิ้วครึ่งนะครับอยู่ประมาณนี้นะก็สวยนะอยู่ที่ใครชอบนะครับนี่คือรายการที่เก้านะครับต่อไปครับมารายการที่สิบนะครับโอ้โหนี่ได้มาคู่กันนะครับ พี่ๆ รายการที่สิบนี่ก็จะเป็นพระพิฆเนศเหมือนกันนี่ก็จะเป็นหลวงปู่ดูเหมือนกันนะครับพี่ๆนะโอ้โหวันนี้นี่ครับลองดูโอ้โหนี่ไงเขียนด้วยนะครับ วัดสเกนะครับพี่ๆ อ่านี่ครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับ นี่ครับรอบๆนะครับก็สวยนะครับลองดูนะพี่ๆนะราคาเบาๆนะครับเจ็ดร้อยบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีนะครับมาหารายการต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆมารายการที่สิบเอ็ดเราจะมาดูอะไรกันก่อนดีนะครับมารายการนี้เลยนะครับพี่ๆโอ้เป็นเสือหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆนะเขี้ยวนะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับมา นี่ครับเลี่ยมแบบนี้อยู่ในเลี่ยมแบบนี้สามตัวนี่ครับจิ๋วๆนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับพี่ๆนี่จะเป็นนาคปกนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นนาคปกหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่ครับด้านหน้าด้านหลังมีตะกรุดทองอยู่นะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆอ้าวมาเจอรายการนี้นะครับอันนี้จะเป็นกิ่งนะครับพี่ๆกิ่งปาวเลสนะครับพี่ๆนะ เป็นกิ่งปาวเลส โอ้โหเนื้อสวยนะห่มคุมนะครับตรงก้นนี่ นี่ครับเป็นก้นทองคำนะครับพี่ๆนะ ก้นทองคำแท้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เช่นกันนะครับพี่ๆนะรายการนี้นี่ครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับบอกเลยว่าใครไวใครได้นะครับต่อไปครับรายการที่สิบสี่นี่ครับโอ้โหก้นชุดก้นทองคำนี้จะเป็นท้าวเวสนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนะนี่ครับก้นทองคำแท้เช่นกันนะฮะ เก้าสิบหกจุดห้า นะ นี่ครับ โอ้โหทองคำกำลังขึ้นเลยนะครับพี่ๆนะใครไวใครได้จริงนี่ครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับต่อไปครับมารายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านี่อ่ะ ก็ยังไม่พลาดนะครับพี่นะยังไม่พลาดกับ พระปิดตานะครับรายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผมนี่ฮะสังเกตดูที่นะครับสังเกตดูที่ตะกรุดนะครับผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับทีเด็ดนี่คือตะกรุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดอกนี้นะครับเจ็ดดอกนี้นะเป็นทองคำแท้เช่นกันนะครับ ยิงขึ้นนะครับพี่ๆนะเป็นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะสามารถเช็คร้านทองได้นะครับพี่นะการันตีนะครับพี่ๆนะนี่คือรายการที่สิบห้ามาครับใครไวใครได้นะครับบอกเลยว่า อี พี นี้พิเศษสุดๆให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานานนะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะถือว่าโชคดีนะครับได้รายการราคาแบบนี้นะครับมาครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับพี่ๆมา นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดหมอด้ามแกะรูปพญานาคแบบนี้นะครับโอ้โหด้านในนะครับเป็นฝักของหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่ รายการนี้นะครับรายการที่สิบหกนะครับต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆนะ นะครับ นี่รายการที่สิบเจ็ดนี่จะเป็นเสือโอ้โห สวยนะครับพี่ๆนะรายการที่สิบเจ็ดนะอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจริงๆอันนี้นะครับ นี่ฮะอยู่ที่ชอบเนาะพี่ๆเนาะใครใครดูแล้วชอบดูเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับที่เราอาจจะรู้จักนะครับแต่ว่าผมไม่รู้จักนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อไปครับสิบแปดกันเลยนะฮะพี่ๆนะเป็นสิงห์สามขวัญอันนี้เป็นงานะครับผมนี่ฮะ งาเหมือนกันนะครับงาหลวงพ่อเดิมเป็นสิงห์สามขวัญแบบนี้นะครับโอ้โหสวยงามมากๆรายการที่สิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับจะเป็นกินสิงห์ปากเป็ดนะครับ หลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะเป็นงาแกะนะครับสิงห์แบบนี้นะครับดูนะฮะก็เป็นงาสวยๆนะครับใครชื่นชอบสนใจนะครับลองดูได้นะครับ อี พี นี้ก็ราคาสุดโปรโมชั่นนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ อ่าสำหรับรายการที่ยี่สิบนะก็จะเป็นนี่เลยครับ อันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกรวยนะครับนี่แกะเป็นรูปพระพิฆเนศนะครับ นี่สวยๆนะครับพี่ๆนะเหมือนจะเป็นงานะครับด้ามก็สวยงามนะครับนี่ก็ด้านในก็เป็นมีดของหลวงพ่อกรวยนะครับแบบนี้นะนี่คือรายการที่ยี่สิบนะครับพี่ๆนะชื่นชอบองค์ไหนรายการไหนโอ้โหขนาดมีไม่กี่รายการนะฮะใช้เวลาจริงๆนะครับเพราะว่า แต่ละรายการนะต้องถ่ายกันให้ดูแบบละเอียดนะครับพี่ๆจะได้สะดวกในการตัดสินใจเพราะว่าราคาเนี่ยครับบอกเลยว่า มันต้องคุ้มนะครับแต่ละละรายการนะผมอยากให้พี่ เอฟ ซี ได้ไปแล้วก็ชื่นชอบตรงที่เราได้ไปด้วยนะครับพี่ๆนะมาครับยี่สิบเอ็ดดูครับโอ้โหเขี้ยวเสือแบบนี้มาราคานี้ได้อย่างไรครับพี่ๆนะโอ้โห นี่ครับเจ็ดร้อยได้สามตัวเลยนะครับพี่ๆแบบนี้เลยแบบนี้เลยครับผมนี่ฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะมาครับต่อไปครับยี่สิบสองมาโอ้โหไม่มีอะไรจะเสียนะครับบอกเลยว่ารายการนี้เป็นหนุมานนะครับหนุมานองค์นี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนี่มีมีมีโค้ดนะครับแล้วก็ด้านล่างโอ้โหเป็นชุดกรรมการด้วยนะหลุดมานะครับก้นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า เน้นย้ำว่าเป็นก้นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับผมนี่ ก็นี่เลยครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อไปครับยี่สิบสามนะครับ เป็นนาคปกนะครับรายการนี้นะครับนาคปกหลวงปู่ทิมโอ้โหมีตะกรุดทองอยู่ด้านหลังนะครับสวยงามมีสามองค์แบบนี้เลยเป็นชุดนะครับพี่นะรายการยี่สิบสามนะครับต่อไปครับยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่นี่ก็จะเป็นสิงห์นะครับนี่แกะจากงานะฮะสิงห์สามขวัญแบบนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับนี่คือรายการที่ยี่สิบสี่นะฮะจับขอบมาแบบนี้เลยนะครับต่อไปครับยี่สิบห้าครับมา เรายังอยู่ที่รายการที่ยี่สิบห้านะครับก็อันนี้จะเป็นชุด นาค ปกนะครับเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมนะ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับมีสามเนื้อสามสีแบบนี้นะครับพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบห้านะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับมา สำหรับรายการที่ยี่สิบหกก็จะพามาดูอ่าเป็นรายการนี้แล้วการเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่านี่ฮะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับโอ้โหเอ้า มีสองด้านนะครับผมนี่ฮะแบบนี้มีสองด้านนะ หน้านี่เป็นเทพเลยนะครับฝั่งนี้นะทางนี้เป็นหน้ายักษ์นะครับโอ้ยเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับดูด้านล่างก็จะมีแผ่นยันอะไรสักอย่างนะครับลองดูนะพี่นะต่อไปครับรายการที่ยี่อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับผม มาครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็น อ่ารายการนี้แล้วกันนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงปู่ทวดชุดสามองค์ นะครับนี่ฮะเป็นหลวงปู่ทวดนะ ชุดสามองค์นะครับในนี้เป็นเนื้อว่านนะครับผมนี่ฮะก็สามองค์ใครชื่นชอบสนใจลองดูนะนี่ครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆนะ มีสามองค์แบบนี้มีการปิดทองนะครับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อผงสวยๆแบบนี้นะครับก็ลองดูนะ มีสามพิมพ์นะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับมาครับมาฮะดูรายการต่อไปกันเลยนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับอ่ะยี่สิบแปดจะเป็นรายการนี้แล้วกันอันนี้ก็จะเป็นโอ้โห ราคาเนี่ยพี่ครับหาที่ไหนไม่ได้นะผมบอกเลยว่า หาที่ไหนไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยมีสามเล่มแบบนี้แล้วพี่ดูนะครับมีเหรียญ เจริญพรด้วยนะครับของหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่ๆนะมาครับรายการ ต่อไปนะครับผมต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับผมมา มาครับเอาเริ่มจากกล่องเล็กกันก่อนเลยนะครับไล่ลำดับไปเลยนะครับกล่องเล็กนะบอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับราคาพิเศษยังไงล่ะครับพี่ๆนี่ครับเป็นก้นทองคำแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับก้นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า เช่นกันนะครับนี่ฮะกิ่งหลวงปู่โต๊ะรายการที่ยี่สิบเก้าครับผมนี่ฮะใครไวใครได้นะครับจัดมาฮะต่อไปครับรายการที่สามสิบกันเลยต่อนะครับพี่มาดูนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นพระกิ่งนะครับอันนี้จะเป็น กิ่งหลวงปู่ทิมนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับหนึ่งองค์นะครับ ก้นทองคำแท้นะครับเช่นกันนะฮะนี่เลยครับโอ้โหเลขโค้ดสี่เก้านะครับหลวงปู่ทิมนะครับกิ่งองค์นี้ก้นทองคำนะครับโอ้โห รายการที่สามสิบครับมารายการต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับบอกเลยว่าบูเลยนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดมาดูกันครับว่าเป็นอะไรเอาอันนี้มันยังใหญ่ไปมาเดี๋ยวเราเล่นกล่องเล็กกันก่อนนะครับโอ้โหรายการที่สามสิบเอ็ดเปิดมาบอกเลยว่าว้าวสุดๆนะครับเป็นกุมหาวันลำพูนนะครับพี่ๆเป็นพระรอดนะ มีห้าองค์ดูมีห้าองค์แบบนี้เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูสักหนึ่งองค์เนาะเพราะว่าในนั้นก็เหมือนกันนะครับพี่ๆนะนี่ มีห้าองค์แบบนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับต่อไปครับมารายการที่สามสิบสองนะครับ อือหือนี่มีสองกล่องครับพี่ๆนี่ฮะกุมหาวันนะครับชุดกรรมการ มีพศบอกด้วยนะครับพี่ๆนะนี่ฮะพศสองสี่ห้าหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ว่าด้านในนะครับ <coughs> ลองดูก่อนนะครับด้านในองค์นี้ก็จะมี เนื้อนะครับดูนะครับโอ้โห สวยนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบสองครับลองดูนะชอบแบบไหนรายการไหนเนี่ยครับติดต่อทักทายกันมาได้นะครับแบบนี้นะครับรายการที่สองนี่ก็จะมีเนื้อเข้มแต่สามสิบสองนี่จะมีเนื้อเข้มมาด้วยนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับมาครับไล่สเต็ปกันไปนะครับมาโอ้โหรายการนี้นะครับเป็นชุดกรรมการนะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดตะพานสูงนนทบุรีนะครับโอ้โหห้าองค์อีกแล้วนะครับ ดูนะครับแบบนี้นะเดี๋ยวดูตัวอย่างสักหนึ่งรายการก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นเนื้อผงคุกรักนะครับมีพันได้สายสิญจน์แบบนี้มีการปิดทองนะครับทั้งหมดห้าองค์แบบนี้นะครับรายการที่สามสิบสามครับผมมาครับรายการต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับมาโอ้โหสามสิบสี่ กล่องยาวๆนะครับมาเปิดกันตรงนี้เลยนะครับนี่ จะได้เห็นชัดๆนี่ครับ มาโอ้โหด้านในเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วครับพี่ๆทั้งหมดห้าองค์แบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วห้าองค์นะครับพี่ๆโอ้โหเดี๋ยวมาดูตัวอย่างสักหนึ่งองค์นะครับบอกเลยว่าสวยนะครับ เจ็ดร้อยบาทเนี่ยได้ไปแบบนี้นะครับยกชุดกันไปนะครับนี่คือรายการที่สามสิบสี่ครับพี่ๆมาครับชอบแบบไหนรายการไหนนะครับติดต่อได้ก็มีไม่เยอะนะแต่ว่าผมจะถ่ายให้ดูกันแบบละเอียดกันหน่อยนะครับมาครับต่อไปครับรายการที่สามสิบห้ากันเลยครับพี่ๆ มาสามสิบห้าโอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรครับพี่เดี๋ยวลองดูนะครับสามสิบห้าเป็น เป็นนี่เลยครับโอ้โหออกแล้วนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหก นี่ฮะโอ้โหข้อมูลนะครับในนี้นะครับละเอียดแน่นตึกเลย นะครับต้องบอกก่อนเลยว่ามีห้าองค์นะในนี้นะมีกันถึงห้าองค์เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสักหนึ่งรายการนะครับนี่ โอ้โหเหรียญอย่างสวยนี่ครับด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลย นะครับนี่ฮะและนี่คือรายการที่สามสิบห้าครับผมมาฮะรายการต่อไปกันเลยนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับพี่ๆมา รายการที่สามสิบหกเราเล่นของใหญ่นะพี่ๆนะอ่ารายการที่สามสิบหกก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับมาครับดูครับด้านในเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับปีหนึ่งเจ็ดชุดกรรมการนะครับมีทั้งหมดสามองค์ในนี้มีการเลี่ยมกรอบสแตนเลสให้แล้วองค์ที่หนึ่งนะครับนี่ฮะเป็นตะกรุดนะครับด้านในนะครับสอง สี่ หกตะกรุดเจ็ดดอกฝังอยู่ที่ด้านหลังนะครับและองค์ที่สองนะครับพี่ๆนะองค์ที่สองที่เรียงติดๆกันมานะครับเป็นตะกรุดกี่ดอกไม่รู้ลองนับดูเอาตามนี้เลยนะครับถ้านับก็ยาวนะครับบอกเลยว่านี่ครับด้านหลังก็มีตะกรุดและนี่ฮะองค์ที่สองนะครับและเรามาชมต่อองค์ที่สามนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหนี่ครับมีตะกรุดเป็นแผงด้านหลังนะครับสอง สี่ หก แปด เก้าอ่ารายการนี้มีตะกรุดเก้าดอกพอนับได้แต่เยอะเกินนับไม่ไหวนะครับมาและนี่ครับผมรายการนี้นะฮะรายการที่สามสิบหกครับมาครับรายการต่อไปกันเลยนะฮะเหลืออีกแค่สองรายการสุดท้ายบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับพี่นะราคานี้นะครับมาให้ดูนี่ครับเป็นหลวงปู่เอี่ยม รายการที่สามสิบเจ็ดครับผมนี่ฮะอ่าขออภัยไม่ใช่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับนี่สามองค์นะครับสามองค์สามเนื้อทองแดงลมดำนะครับเหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สองเนื้ออัปปาก้านะครับพี่ๆนะและเหรียญที่สามนะฮะแล้วก็เป็นเนื้อเปียกทองแบบนี้นะครับนี่พร้อมกล่องนะยกชุดกันไปนะครับได้ของตรงปกแน่นอนนะครับรายการที่อ่าสามสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับสามสิบแปดรายการสุดท้ายกันแล้วนะครับนี่ฮะมาครับชอบแบบไหนรายการไหนนี่คือ นี่คือเหรียญหลวงพ่อกลวยปีสองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหนุมานปีสองหนึ่งสามเนื้อเหมือนกันนะครับมาดูเนื้อนี้เป็นเนื้ออาบาก้านะครับด้านหน้าด้านหลังเป็นหนุมานทองแดงลมดำนะครับนี่ฮะด้านหน้าด้านหลังเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็เนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆโอ้โหราคาเจ็ดร้อยบาทไม่ต้องคิดมากนะครับบอกเลยว่าเจ็ดร้อยบาทนี่มันคุ้มสุดๆนะครับก็ จบลงที่สามสิบเจ็ดรายอ่าสามสิบแปดรายการครับพี่ๆก็วันนี้นะครับ นี่ฮะช่องทางการติดต่อของผมยังคงเหมือนเดิมเลยที่ศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ดนะครับพี่ๆนะเบอร์โทรนี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องอิสระพระเครื่องกันเยอะนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบตัวลาไปก่อนแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ